สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน
ครับผมต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Pet Care on Air ดูแลสัตว์เลี้ยงด้วยความห่วงใย
Pet Care on Air ใส่ใจจากสัตวแพทย์จุฬาค่ะ
ครับวันนี้น้องแพรและผมอาจารย์โอมมาพบกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเป็นประจำนะครับทุกวันเสาร์ช่วงเวลาดีๆครับเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงโดยประมาณที่นี่ครับสถานีวิทยุจุฬา เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ครับ
ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ คุณผู้ชมยังสามารถรับชมสัญญาณภาพได้ทาง YouTube Channel cu radio ค่ะ
ครับเห็นการแชร์กันเยอะไปหมดเลย
ใช่ค่ะ
นะครับในกลุ่มไลน์ต่างๆเรื่องไหนที่น่าสนใจแชร์กันเป็นวิทยาทานนะครับให้ความรู้กันถือเป็นการให้ความรู้แบบไม่เครียดตามสโล่
อืม ใช่ค่ะ ใช
แกนของรายการของเราที่บอกว่าให้สาระให้ความรู้
ที่ฟังดูแบบสบายๆค่ะ
ครับเราทั้งสองคนจะดึงเรื่องราวที่น่าสนใจเรื่องโรคเรื่องการเลี้ยงดูปัญหาต่างๆที่เกิดกับสัตว์เลี้ยงรวมถึงอันตรายที่อาจจะเกิดจากสัตว์เลี้ยงมาสู่คนเนี่ยเราจะเอาเรื่องราวที่ฟังดูเหมือนยากๆเอามาคุยกัน
อืม อืม ค่ะ
เล็มจิกกันทีละนิดทีละหน่อยเพื่อเพื่อใช้คำง่ายๆนะเพื่อทำให้คุณผู้ฟังผู้ชมเนี่ยสามารถเข้าใจไปพร้อมๆกับเรา
<chuckles> ค่ะ อืม
จะได้เป็นข้อมูลพื้นฐานในการดูแลสัตว์เลี้ยงแล้วก็เป็นการป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับสัตว์เลี้ยงรวมถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับตัวเราด้วยนะ
อืม อืมใช่ค่ะ โดยเฉพาะถ้าช่วงไหนนะคะ มีประเด็นร้อนที่คนกำลังพูดถึงกันเนี่ย เราก็จะหยิบยกเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ เอามาพูดคุยกันในแบบที่ให้ข้อมูลที่ถูกต้อง บางครั้งเนี่ยเวลาที่มีประเด็นขึ้นมานะคะ
ใช่
ก็จะมีการแชร์ข้อมูลเยอะแยะเต็มไปหมด จนบางครั้งเนี่ยเราไม่รู้ว่าข้อมูลไหนผิดข้อมูลไหนถูก ถ้ามาฟังรายการเราค่ะ ก็จะได้รับข้อมูลที่
รับรองได้ ถูกต้องนะเมื่อกี้เกือบจะหลุดคำว่าผิดแล้วนะแต่บอกว่าแต่ว่าเผอิญนะช่วงนี้ยังไม่มีอะไรร้อนๆมีแต่อากาศร้อน
<laughs> ค่ะ ใช่
ฝนเริ่มตก
ค่ะ
นะปัญหาเรื่องเรื่องหวัดเรื่องน้ำเฉอะแฉะเรื่องงูเรื่องอะไรต่างๆก็มีโอกาสจะเริ่มช่วงนี้แหละ
อืม ค่ะ อืม ใช่ ใช่ค่ะ
พอพูดถึง ฝนตกแฉะแฉะ เริ่มอากาศร้อนๆด้วยโอ้โหการหายใจ ปัญหาเรื่องการหายใจอะไรต่างๆก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่
อืม ค่ะ
คือ คนดั้งสูงแบบพวกเราไม่ค่อยเท่าไหร่ <laughs> ดั้งสูง หรือว่าสุนัขแบบหน้ายาวๆไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่แต่สุนัขที่หน้าสั้นๆโอ้โหแบบน้องปักเนี่ยน้องปักน้องชิสุ
<laughs> ค่ะอืมๆ ค่ะ แบบน้องคนนี้ <chuckles> ค่ะ
น้อง
ปักกิ่ง
ปักกิ่งเอยบูลด็อกเฟรนช์บูลด็อกอะไรต่างๆเหล่านี้โอ้โหเจอปัญหาค่อนข้างเยอะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วเจอปัญหาโดยโดยเฉพาะปัญหาที่เกิดขึ้นกับหน้าสั้นๆและอ้วนๆคือถ้าปักผอมๆก็ยังโอเคนะยังไม่เท่าไหร่แต่ปักอ้วนๆบูลด็อกอ้วนๆมากๆเนี่ยโอ้โหยิ่งไปกันใหญ่เลย
อืม <chuckles> เออ อันนี้ไม่ได้บุลลีน้องนะคะ <laughs>
ไม่ได้บูลลี่นะนี่เป็นการเป็นการเป็นห่วง
เป็นห่วง <chuckles>
<laughs> เป็นการเป็นห่วง
คือ อย่างที่อาจารย์บอกเลยค่ะ พอเข้าสู่ในช่วงนี้นะคะ เราก็จะเริ่มแบบเป็นหวัดไอจามกันบ้างแล้วสุนัขเองก็ไม่ต่างกันค่ะ
ฮะ
ในช่วงที่อากาศชื้นๆ อากาศร้อนๆเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสุนัขพันธุ์หน้าสั้นนะคะ อย่างที่เราได้พูดไปเมื่อกี้นี้เนี่ย
ครับ
ก็จะมีปัญหาที่สำคัญมาก นั่นก็คือปัญหาเรื่องของระบบทางเดินหายใจค่ะ
ใช่ครับจะบอกว่าในระยะเวลาหนึ่งปีตลอดหนึ่งปีช่วงหน้าร้อน
อืม
ก็สุนัขพันธุ์หน้าสั้นก็อาจจะเกิดปัญหาเรื่องการหายใจได้ไม่ทันเกิดปัญหาเรื่อง
ค่ะ
heat stroke ได้ในช่วงหน้าฝนอากาศร้อนด้วยชื้นด้วยก็อาจจะปัญหาสุนัขพันธุ์หน้าสั้นก็อาจจะเกิดปัญหาเรื่องการทางเดินหายใจได้เพราะฤดูหนาว
อืม อืม ค่ะ อืม
สุนัขพันธุ์หน้าสั้นอีกเช่นเดียวกันก็จะเจอปัญหาได้ง่ายจะบอกว่าทั้งขึ้นทั้งล่องเลยตลอดทั้งปีเนี่ยน้องนี่แบบว่าเครียดกันไปหมดเลย
<laughs> ค่ะ อา อืมเจ้าของเริ่มคิดแล้วว่า
เนาะ
เอ๊ะ จะเลี้ยงดีไหมนะ
เลี้ยงดีหรือเปล่าอันไหนที่เลี้ยงอยู่ก็ไปปล่อยซะ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้นะคะ
<laughs> ไม่ได้นะไม่ได้นะ
คือปัญหาเรื่องของ เอ่อ การหายใจลำบากเนี่ยนะคะ ก็จริงๆเนี่ยมีได้หลายสาเหตุมากแต่ในวันนี้เนี่ยเราจะมาโฟกัสกันที่สุนัขพันธุ์หน้าสั้น
อืมใช่ครับ
ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นสาเหตุสำคัญมากนะคะ ที่ทำให้เกิด เอ่อ เรื่องของระบบทางเดินหายใจส่วนต้นนะคะ ที่ ที่มีปัญหาได้
เบื้องต้นเลยเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นสาเหตุหลักๆของเอ่อ การหายใจลำบากในสุนัขพันธุ์หน้าสั้นๆก็คือปัญหาของลักษณะ ทางกายวิภาคโดยปกติของสุนัขกลุ่มพันธุ์หน้าสั้นนี่แหละ
อืม ค่ะ
ความปกติของเขาเนี่ยแหละทำให้เกิดความผิดปกติตามมา
อืม
เพราะว่า เนื่องจากว่า ลักษณะของกะโหลกกับโพรงจมูกที่ค่อนข้างสั้น
ค่ะ
มันก็มีโอกาสที่จะเกิดการการอุดตันเออไม่ใช่อุดตันอุดกั้นอุดตัน <laughs> ต้องสองอย่างตอนนี้พยายามรัวไปหมดเลยคือทำให้อากาศที่ผ่านช่องจมูกเข้าไปยังปอดแล้วก็หลอดลมแล้วก็เพื่อที่จะใช้ในการหายใจเนี่ยมันอาจจะไม่สะดวกเท่าในสุนัขพันธุ์อื่นๆนี่คือเป็นลักษณะปกติของสายพันธุ์นี้ที่ทำให้เกิดความผิดปกติของสายพันธุ์นี้เช่นเดียวกันงงไหมไม่งงเนอะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ใช่ค่ะเข้าใจค่ะ เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะคะ สุนัขแต่ละสายพันธุ์เนี่ยก็จะมีลักษณะกายวิภาคของกะโหลกที่ไม่เหมือนกัน
อ่าเช่นสุนัขพันธุ์โดเบอร์แมนเป็นยังไงโดเบอร์แมน
อย่าง อ๋ออันนี้ก็จะ
จะเป็นหัวกะโหลกกลมๆนิดอาจจะยาวๆดีๆหน่อยแล้วก็จมูกโด่งขึ้นมา
<chuckles> ใช่ค่ะ
นึกภาพว่าลองนึกภาพสองสุนัขสองพันนะโดเบอร์แมนหนึ่งตัวกับพันธุ์ปั๊กหนึ่งตัวทั้งสองตัววิ่งตรงไปด้วยกันแข่งกันไปแล้วก็เผอิญวิ่งไปชนกระจก
อืม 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 ค่ะ โอ้โฮ <chuckles>
สุนัขพันธุ์โดเบอร์แมนเจ็บจมูก
เออ โดนจมูกเต็มๆอืมอา
แต่ใช่จมูกโดนดั้งเพราะดั้งสูงเหมือนฝรั่งอ่ะที่ชนแล้วจมูกโดนจมูกไปก่อนแต่สุนัขพันธุ์พันธุ์ปั๊กโดนทั้งจมูกและตา
อา ค่ะ ปั๊ก <chuckles> พร้อมๆกัน
<laughs> เพราะมันย่นมาด้วยกันหมดเลยแต่แต่จะบอกว่าสุนัขพันธุ์หน้าสั้นเนี่ยอันนี้อันนี้นอกเรื่องของโรคระบบทางเดินหายใจนิดนึงคือสุนัขพันธุ์หน้าสั้นๆแบบนี้เวลาที่โดนอะไรกระแทก
อ้อ ค่ะ อืม
นอกจากโดนจมูกแล้วจะโดนลูกตาลูกตานี่ภาษาโบราณเลยเนาะ
อืม อืม ได้ได้อยู่ค่ะได้อยู่
โดนลูกตาเนอะ <laughs> โดนลูกตาโดยตรงซึ่งทำให้เกิดปัญหาของโรคกระจกตาเป็นแผลได้ค่อนข้างบ่อย
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่าสุนัขพันธุ์หน้ายาวเนี่ยจะชนอะไรปุ๊บเนี่ยก่อนจะถึงตาเขามีจมูกมันเป็นตัว
อืม
เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นกันชน
อา
แต่ว่าสุนัขพันธุ์ปักอย่างที่บอกบูลด็อกเนี่ยกันชนกันชนแหนบไปหน่อยหนึ่งเวลาโดนแล้วมีโอกาสโดนตาเลย
ค่ะ <chuckles> เห็นภาพเลยค่ะ
เนอะ นั่นแหละ
เห็นภาพเลยเหมือนมีกระจกอยู่ตรงหน้าตรงนี้เลย คือ เอ่อ ด้วย ด้วยลักษณะทางกายวิภาคนะคะ ที่บอกไปว่า
อ่า
อันนี้ก็เป็นสาเหตุสำคัญมาก ๆ ที่ทำให้สุนัขพันธุ์หน้าสั้นนะคะ มีปัญหาในเรื่องของระบบทางเดินหายใจ ต่างไปจากพวกสุนัขพันธุ์หน้ายาวอย่าง เอ่อ โดเบอร์แมน นะคะ หรือว่าพวกเอ่อ
ปุ๊บ
ดัลเมเชียน อะไรอย่างงี้
อ่าครับลักษณะแบบนั้นก็จะมีมีปัญหา เกี่ยวกับเรื่องระบบทางเดินหายใจได้น้อยกว่าเพราะว่าอย่างที่บอกว่าลักษณะทางกายวิภาคของกะโหลกกับจมูกของสุนัขพันธุ์นี้มันมีความผิดปกติเช่นอาจจะทำให้เกิดเรื่องรูจมูกตีบแคบ
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าพอรูจมูกตีบแคบปุ๊บอากาศที่จะผ่านเข้าไปก็ลำบาก
อืม
ปัญหาเรื่องความผิดปกติของตัวกระดูกอ่อนที่อยู่ภายในของโพรงจมูก
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะถ้าเป็นสุนัขพันธุ์หน้ายาวมันก็จะมีช่องว่างของกระดูกอ่อนต่างๆในในในจมูกที่ที่ค่อนข้างอากาศก็ผ่านไม่ได้สะดวกแต่ว่าพอสุนัขพันธุ์หน้าสั้นเนื่องจากพื้นที่มันแคบมันสั้นแล้ว
อืม ๆ ค่ะ อืม ๆ
ความผิดปกติที่เกิดขึ้นก็อาจจะขัดขวางการหายใจได้ค่อนข้างมาก
ค่ะ
บางรายเนี่ยตัวกระดูกของเพดานอ่อนเพดานอ่อนคืออยู่ในช่องปากในช่องปากจะมีนึกถึงเวลาสุนัขอ้าปากจะมีผนังเพดานทางด้านบนซึ่งเพดานปากมีสองส่วนคือเพดานแข็งที่อยู่ทางด้านหน้าติดกับฟันหน้า
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
กับล่นเข้าไปท้ายๆอันนั้นคือเพดานอ่อนซึ่งเพดานอ่อนเนี่ยจะไม่จะจะเป็นส่วนของเนื้อเนื้อเยื่อที่แบบค่อนข้างนุ่มๆซึ่งถ้าเกิดว่ามีความ
อืม ค่ะ
เพดานอ่อนที่มันยาวกว่าปกติ
อืม
อากาศที่เข้าไปก็จะอาจจะทำให้หายใจได้ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ด้วย
อืม ค่ะ
นะครับ
บาง บางตัวอาจจะมีลิ้น
อ่าตรงนี้ตรงนี้สำคัญเลยเพราะว่าจะสังเกตว่าสุนัขพันธุ์เราเราเราอาจจะสังเกตได้เลยว่าสุนัขพุดเดิ้ลสุนัขพันธุ์ชิวาว่า
ที่ใหญ่ด้วย ค่ะ
จะเห็นว่าลิ้นจะแบนๆบางๆใช่ไหมแต่สุนัขพันธุ์ปั๊กพันธุ์บูลด็อกเนี่ยพันธุ์ชาวชาวโอ้โหสังเกตว่าเวลาเดินผ่านเนี่ยโอ้โหลิ้นก็จะห้อยอันค่อนข้างใหญ่ซึ่งซึ่งลักษณะของลิ้นที่มีความใหญ่อย่างนั้นน่ะเวลาที่ที่อยู่ในช่องอยู่ในช่องปากเขาแล้วเนี่ยอากาศที่ผ่านเข้าไปก็อาจจะไม่สะดวกเพราะว่ามันบางทีเขาใช้คำว่าเหมือนกับลิ้นมันค่อนข้างติดแล้วว่า
ลิ้นเล็ก ๆบาง ๆค่ะ อืม ค่ะ <chuckles>
คับปากอาจจะใช้ลักษณะแบบนั้นทำให้อากาศมันผ่านได้ไม่สะดวกเท่าไหร่เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ให้การผ่านของอากาศ
ค่ะ อืม อืม
ทางจมูกแล้วก็ทางทางปากเนี่ยเข้าไปถึงทางเดินหายใจได้ไม่สะดวกเท่าที่ควร
อืม ค่ะ
นะครับ
อีกอันหนึ่งที่ก็เป็นปัญหาเหมือนกัน ก็คือเรื่องของหลอดลมกล่องเสียงพวกนี้
อ่า ใช่ใช่เพราะว่าเมื่อกี้ส่วนต้นที่เราพูดไปนี่คือส่วนต้นๆตั้งแต่โพรงจมูกในช่องปากทีนี้พอลึกเข้าไปก็เป็นส่วนของหลอดลมกับกล่องเสียงซึ่งอาจจะมีปัญหาได้มากกว่าสายพันธุ์ที่เป็นสุนัขพันธุ์หน้ายาวๆด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ
ก็ถือว่าเป็นลักษณะนะคะที่พบได้ในสุนัขพันธุ์หน้าสั้นที่มีโครงสร้างในทางเดินหายใจที่ผิดปกติ
อ่า
ซึ่งลักษณะแบบนี้ค่ะ มันอาจจะนำไปสู่การที่เป็นแบบ มากๆเป็นแบบเรื้อรังจนทำให้ระบบทางเดินหายใจที่อยู่ส่วนท้ายหรือส่วนปลายเนี่ยผิดปกติได้ด้วยเช่นกัน
ครับ ปัญหาของเรื่องเกี่ยวกับกลุ่มอาการทางทางเดินหายใจอุดตันในสุนัขพันธุ์หน้าสั้นเนี่ยมันมันมีชื่อเฉพาะที่เขาเรียกว่าเอ่อ
ค่ะ
brachycephalic obstructive airway syndrome นะเอาเอาเป็นวิชาการเข้ามาแต่ว่าไม่ต้องไปจำนะครับ
อืม
วันนี้ไม่ออกข้อสอบนะเป็นกลุ่มอาการตรงนี้แหละเป็นซินโดรมกลุ่มอาการเหล่านี้แหละที่มันทำให้เกิดเจอปัญหาบ่อยๆในสุนัขพันธุ์หน้าสั้นซึ่งอาการที่ที่ที่พูดถึงเนี่ยมันมีเราอาจจะแบ่งคร่าวๆแบบแบบง่ายๆเลยเป็นสองกลุ่มนะอาการที่แบบไม่รุนแรง
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
กับอาการที่รุนแรง
ค่ะ
อาการที่ไม่รุนแรงเราสังเกตได้ยังไง
อืม ๆ
ลองสังเกตว่าสุนัขที่มีปัญหาเรื่องระบบทางเดินหายใจตรงนี้จะสังเกตว่าเวลาหายใจเนี่ยอาจจะมีเสียงดังคลืดคลาดคลืดคลาด
อืม ค่ะ
นะโดยเฉพาะเวลาที่เขาออกกำลังกายหรือวิ่งอะไรนานๆวิ่ง
อืม ค่ะ
วิ่งเล่นเรื่องต่างๆเนี่ยก็จะเหนื่อยแล้วก็แสดงอาการหายใจก็จะบอก
อืม
เสียงเหมือนไหมเนี่ย
อืมๆ <chuckles> คล้าย ๆ ค่ะ <laughs> อืม
นะแล้วบางครั้ง
อันนี้คือไม่รุนแรง
อ่าไม่รู้แต่ว่าบางครั้งก็จะมีอาการเหมือนครับนึกนึกถึงคนที่กรน เวลาเขานอนเนี่ยจะสังเกตหมาพันธุ์อย่างเงี้ยคนที่เลี้ยงสุนัขพันธุ์นี้จะสังเกตได้เลยเวลาเอามานอนด้วยกันเนี่ยพอเวลาหลับสนิทเนี่ยจะมีเสียงคลืดคลืดมีการกรนอันนั้นเราก็จะรู้แล้วเขาหลับสนิทแต่ว่าลักษณะการกรนเนี่ยก็เป็นตัวที่บ่งได้ระดับหนึ่งบ่งได้อย่างหนึ่งว่านี่คือ
อืม อืม ค่ะ อืม อืม
อาจจะมีปัญหาเรื่องความผิดปกติเพราะว่าเสียงที่เกิดขึ้นมันเกิดจากการที่เวลาที่หลอดลมเนี่ยเวลาที่เขาหลับกล่องเสียงหลอดลมต่างๆที่อากาศมันต้องผ่านเข้าไปเนี่ย
อืม ค่ะ
มันถูกกดเพราะฉะนั้น
อืม
พออากาศเข้าไปมันก็เลยเกิดเป็นเสียงคลืดคลาดตามมา
อืม
นะอันนี้ก็พอจะบอกได้ว่าอาการที่ไม่รุนแรงมีอะไรบ้าง
ค่ะ เออ ก็สังเกตได้นะคะในในชีวิตประจำวันว่า
ครับ
สุนัขของเรามีอาการเหล่านี้ไหม ถ้าเริ่มมีเนี่ยก็แปลว่าอาจจะเริ่มมีอาการของระบบทางเดินหายใจส่วนต้นที่ผิดปกติ
อ่า
แต่อาจจะยังไม่ได้รุนแรงมาก
อ่าตรงตรงนี้ตรงที่น้องแพรบอกเนี่ยตรงนี้สำคัญเลยเพราะว่าอันนี้มันเป็นลักษณะเฉพาะหรือเจอได้ค่อนข้างบ่อยต้องบอกว่า
ทีนี้ ค่ะ ค่ะ
เป็นความผิดปกติที่เจอได้จนเกือบเป็นปกติผมชอบเล่นคำนี้มากเลย
<chuckles> เออ
เป็นความผิดปกติที่เจอได้จนเกือบเป็นปกติเลยในสุนัขสายพันธุ์เหล่านี้คือถ้าเป็นนิดหน่อยยังไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นมากคงต้องมาปรึกษาคุณหมอแล้วว่าต้องทำยังไงกันบ้าง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม อืม
เนอะ
ทีนี้คนเริ่มสงสัยแล้วว่า เอ๊ะ เมื่อกี้เนี่ยคือลัก ลักษณะของอาการที่ไม่รุนแรง แล้วถ้ารุนแรงล่ะคะ เราจะสังเกตได้ยังไงบ้าง
เบื้องต้นอาจจะคล้ายกันก่อนเลยคืออาการที่นอนหายใจแล้วมีเสียงคลืดคลาดนอนกรนแล้วก็มีอาการเหมือนกับอาการขักขากเวลาหายใจอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นลักษณะอันหนึ่งที่ที่ค่อนข้างเด่นแล้วก็ประกอบกับการที่สุนัขพันธุ์เนี่ยสุนัขที่มีปัญหามากๆเนี่ยจะเหนื่อยง่าย
อืม ค่ะ อืมๆอืมๆ ค่ะ อืม อา
เพราะว่าโดยปกติเวลาเหนื่อยเวลาออกกำลังเราก็ต้องเร่งการหายใจเพราะอย่างบางคนอย่างในคนเราที่เราเคยพูดไปหลายครั้งแล้วว่าเวลาที่เราเหนื่อยเราร้อนเราก็จะมีเหงื่อออกถ้าเป็นในคนหายใจถี่ขึ้น
อืม ค่ะ อืม
นะแต่เป็นในสุนัขที่เขาไม่ต่อมเหงื่อในร่างกายมันน้อยมากๆการระบายความร้อนการระบายความเหนื่อยที่สำคัญที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือการหอบ
อืม อืม
การเร่งการหายใจเหมือนตอนนี้กำลังเร่งการหายใจอยู่เนี่ย
ค่ะ <chuckles> <chuckles> ใช่ค่ะ เพราะว่า เอ่อ ในสุนัขเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกว่าต่อมเหงื่อเขาน้อยมาก เพราะฉะนั้นการระบายความร้อนเนี่ยเราจะเห็นว่าสุนัขเนี่ยจะหอบมากเวลาที่เจออากาศร้อนๆ หรือว่าโดยเฉพาะเวลาที่ทำกิจกรรม
อ่า
ที่อย่างเช่นการออกกำลังกาย หรือว่าเวลาที่เขารู้สึกตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะยิ่งมีเสียงดังเข้าไปใหญ่โดยเฉพาะถ้ามีอาการรุนแรง
อา
ความรุนแรงมากขึ้น บางรายหายใจไม่ทันจนถึงกับเป็นลม
อืม
หมากำลังวิ่งวิ่งนี่แล้วก็ป๊อกลงไปเลย ไอ้อย่างนั้นน่ากลัวนะ
อื
นั่นก็แสดงว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรคหรือกลุ่มอาการตรงนี้ค่อนข้างรุนแรงมากขึ้น
ม ๆ ๆ ๆ ค่ะเออ
อย่างนั้นคือต้องรีบรีบปรึกษาคุณหมอแล้วว่ามันน่าจะมีช่องทางการการรักษาการป้องกันอะไรยังไงบ้าง
อืมค่ะ
นะ บางบางครั้งเนี่ยต้องบอกว่า กรณีที่เป็นมาก อาจจะมองย้อนกลับมาในคนนิดนึงก่อนในคนเนี่ยจะมีภาวะของการหยุดหายใจในช่วงการนอนหลับ
ค่ะ
เนี่ยหลายๆเดี๋ยวนี้ตอนนี้เป็นโรคฮิตมากซึ่งหลายๆคนไปไปตรวจการนอนหลับแล้วก็พบว่าตัวเองเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับการหยุดหายใจในช่วงการนอนหลับค่อนข้างสูงซึ่งบางทีอาจจะอาจจะไม่ถึงขนาดว่าไหลแล้วก็หลับหลับไปเลยแต่ว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีภาวะตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้ร่างกายมันเพลีย
อา อืม ค่ะ อืม ๆ ๆค่ะ อืม
แล้วก็อย่างอันนี้พูดถึงในคนนะร่างกายก็จะเพลียแล้วก็จะเหนื่อยง่ายบางทีสังเกตเลยกลับไปลองสังเกตตัวเราเองเลยว่าเอ๊ะช่วงทำไมบ่ายๆนิดนึงเราถึงเหนื่อยนะเราถึงได้เพลียรู้สึกง่วงนอน
ค่ะ อืม
อย่าอย่าบอกว่าเป็นเพราะกินเยอะซึ่งกินเยอะเนี่ยโอเคมันเป็นสาเหตุหนึ่ง
<chuckles> กำลังจะบอกเลยค่ะ
<laughs> พอเมื่อกี้เนี่ยเดาได้น้องแพรบอกว่าเป็นเพราะหนูกินเยอะหรือเปล่าคะบอกอันนั้นเป็นสาเหตุหนึ่งเพราะพี่ก็เป็นนะแต่ว่าปัญหาตรงนี้มันอาจจะเกิดจากการที่
<laughs>
พอร่างกายมันได้สมองไปได้รับออกซิเจนไม่เพียงพอไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นมันก็จะมีภาวะของการเหนื่อยง่ายการหลับในก็มีซึ่งอาจจะส่งผลซึ่งในคนเจอปัญหาเหล่านั้นแต่ในสุนัขก็มีโอกาสที่จะเกิดได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มอาการต่างๆเหล่านี้แหละมันเป็นปัญหาของของ
ค่ะ อืม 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 ค่ะ อืม
เอ่อโรคนี้ใน
อืม
ในลักษณะของความรุนแรงที่มีมากกว่าปกตินะครับ
ค่ะ อืม ก็ต้องบอกว่าอาการแบบที่ไม่รุนแรงกับอาการแบบที่รุนแรงเนี่ย มันก็มีความคล้ายคลึงกัน เพียงแต่ว่ามันเป็นขั้นกว่าขึ้นมาอีกระดับหนึ่งอะนะคะ
ครับใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสียงดังขณะหายใจ ถ้าเป็นแบบไม่รุนแรงก็อาจจะไม่เสียงดังมาก แต่พอเป็นรุนแรงเนี่ยจะเริ่มแบบมีอาการหอบเสียงครืดคราดก็จะดังขึ้น
อ่า
รวมไปถึงอย่างเวลาหลับ
ใช่ครับ
บางทีถ้าไม่รุนแรงมากอาจจะมีเสียงกรนเบาๆ แต่พอรุนแรงปุ๊บ
กำลังพอเป็นเสน่ห์นะการหลับจะบอกว่าเวลานอนหลับแล้วมีเสียงกรนเนี่ยหลายๆคนเจ้าของผลชอบนะจะรู้สึกมีความสุขมีความฟินมากเลยโอ๊ยหมาของเรานี่หลับสบายอะไรอย่างเงี้ยนะแต่บางทีนอนแล้วครืดดังๆมากๆก็ไอ้นี่ก็พยายามปลุกให้ตื่นหน่อยจะได้มามากวนเวลาเรานอนอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อา อา อืม จริงค่ะ <chuckles> เออ <chuckles> ก็เป็นลักษณะที่ต้องสังเกตนะคะ
เนอะ
ในฐานะของเจ้าของว่าสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยมีอาการแบบนี้ไหม ถ้าไม่ได้รุนแรงมากอย่างที่อาจารย์บอกบางทีมันเป็นความผิดปกติ
ครับ
จนดูเหมือนจะปกติไป แต่ว่ายังไงก็ตามก็ต้องเฝ้าระวังไว้ เพราะว่าอาการเหล่านั้นเนี่ยมันอาจจะนำไปสู่ความรุนแรงที่เพิ่มมากขึ้น
ใช่ทีนี้มันอาจจะขึ้นกับปัจจัยอื่นๆร่วมด้วยนะอย่างเช่นช่วงที่อากาศร้อนมากๆหรืออากาศชื้นความชื้นในอากาศมากๆสูงมากๆเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ให้มีอาการรุนแรงมากขึ้นชัดเจนมากขึ้น
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นอกจากนั้นความอ้วน นะความอ้วนเรื่อง
อ๋อ
เรื่องเอ่อน้ำหนักตัวก็มีผลที่จะส่งเสริมโดยเฉพาะในสุนัขสายพันธุ์บางสายพันธุ์
ค่ะ อืม
ปั๊กอ้วนๆหรือบูลด็อกที่แบบเพละมากๆอันนั้นก็ทำให้เกิดเกิดปัญหาเหล่านี้ได้ง่ายขึ้นแล้วก็มากขึ้นความรุนแรงก็จะมีมากขึ้นด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะเรื่องความร้อน
อืม
ความชื้นในอากาศแล้วก็ความอ้วนกับสายพันธุ์
อืม
นะครับ
บางทีอย่าง Bulldog อย่างเงี้ยค่ะ เราจะเห็นว่าบางทีจะมีความผิดปกติของเทิน ทางเดินอาหารร่วมด้วยเวลาที่มีภาวะนี้
อ่าใช่
บางทีจะมีการอาเจียนออกมา
ขย้อนแหวะ
เออ
นะใช้คำว่าแหวะเนอะเพราะหลายๆคนจะบอกว่าเนี่ยหมาที่บ้านนะมันมันมันแหวะโอเคจินตนาการได้เลยเข้าใจได้ดีเลยมันมีความน่ารักของการอาเจียน
ค่ะ <chuckles> เออ <chuckles> ค่ะ <chuckles> ทำอะไรก็น่ารักไปหมดเลย <laughs> ซึ่งอย่างที่เราบอกไปนะคะว่า
<laughs> เนอะ นะ
ลักษณะของอาการแบบเนี้ยค่ะ เป็นสิ่งที่เจ้าของเนี่ยสามารถสังเกตได้ แต่ว่านอกเหนือไปจากนั้นแล้วเนี่ย เราสามารถมีวิธีการในการตรวจวินิจฉัยเพื่อยืนยันว่าสุนัขของเราเนี่ยมีภาวะที่ผิดปกติจริงๆ
เนอะพอเราพูดถึงเรื่องโรค
ค่ะ
มีอาการแล้วเราก็ต้องพูดถึงการตรวจวินิจฉัยเนอะเพราะบางครั้งเราจะได้ยืนยันได้ว่าเนี่ยปัญหาเนี่ยมันเกิดแล้วคือเบื้องต้นอาจจะบอกได้ว่าเบื้องต้นแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
การวินิจฉัย อาจจะมองจาก สายพันธุ์
อืม
แล้วก็ปรับประเมินจากลักษณะของสายพันธุ์ที่มีความเสี่ยงอย่างเช่นสุนัขพันธุ์หน้าสั้นๆเช่นปั๊กบูลด็อกอย่างที่บอกไปแล้วนะครับปักกิ่งอะไรต่างๆเหล่านั้นด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นอกจากนั้นอาจจะต้องอาศัยข้อมูลจากเจ้าของ
ค่ะ
ว่าเขามีประวัติยังไงบ้างเช่นหายใจเสียงดังนอนกรนเสียงดังมากๆแล้วบางบางตัวถึงขนาดว่าวิ่งวิ่งเล่นกันแล้วอาจจะมีการ
อืม
ล้มหน้ามืดลงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยลักษณะแบบนี้ก็ก็เอามาประเมินเอามาประกอบการวินิจฉัยกัน
อืม อืม ค่ะ
นอกจากนั้นสองอย่างเนี่ยอันนี้เราอาจจะมองจากภายนอกแต่ว่าการตรวจร่างกายโดยละเอียดจากคุณหมอคุณหมอจะตรวจร่างกายฟังดูลักษณะของโพรงจมูกดูลักษณะของกะโหลกรวมถึงอาจจะมีการฟังฟังปอดฟังการหายใจ การเอ็กซเรย์ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งการตรวจทางห้องปฏิบัติการก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งว่า
อืม ค่ะ อืม
เอโครงสร้างของกระดูก กะโหลกเนี่ยมันมันมีลักษณะที่ ขัดขวางช่องทางของการหายใจหรือเปล่า
อืม
แต่บางครั้งอาจต้องเอาหลายๆอย่างมาประกอบกันแต่ว่าบางคนอาจจะบอกว่าแค่อาการที่เขาแสดงอย่างเดียวก็พอจะบอกได้แล้ว
ค่ะ อืมจริงค่ะ
นะครับเนาะ
เพราะฉะนั้นก็เลยสำคัญนะคะที่เจ้าของจะต้องสังเกตแล้วก็เฝ้าระวังในเรื่องนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าสุนัขของเราเป็นสุนัขพันธุ์หน้าสั้นนะคะ
ใช่
ก็มีความเสี่ยงมากตามไปด้วย
ใช่อย่างที่บอกว่าบางทีลิ้นที่มีขนาดใหญ่จนทำให้หายใจไม่สะดวกเพดานอ่อนในช่องปากที่อยู่เพดานด้านทางด้านบนของของช่องปากที่อยู่โคนลึกๆมันมีความยาวมากกว่าปกติจนทำให้การหายใจไม่สะดวกอันนี้ก็เป็นอีกที่ที่เราสามารถใช้องค์ประกอบเหล่านี้จากเอ็กซเรย์จากการตรวจร่างกายเอามาวินิจฉัยแล้วก็ยืนยันได้ว่าเออเนี่ยมันเป็นความผิดปกติตรงนี้นะ
ค่ะ อืม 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 อืม
นะครับ
ทีนี้พอยืนยันได้แล้วว่า โอเค สุนัขมีความผิดปกติแน่ ๆ ทีนี้การรักษาล่ะคะ เราจะทำยังไงได้บ้าง
คือต้องมองว่าถ้าเกิดจากความอ้วน นะถ้าความอ้วนเป็นปัจจัยเสริมที่ทำให้เกิดปัญหาตัวนี้มากขึ้นสิ่งที่สำคัญคือคุมน้ำหนัก
อืม
ลดน้ำหนักแต่ยากมาก
ยากมาก
เนาะอันนี้เป็นปัญหาของคนเป็นปัญหาของเจ้าของด้วยแต่ว่าทฤษฎีคืออันนั้น
<laughs> ยากมากเลยค่ะ อา
คือการรักษาอีกวิธีหนึ่งนอกจากการคุมน้ำหนักเรื่องการลดน้ำหนักอะไรต่างๆแล้วการผ่าตัดแก้ไขเป็นอีกช่องทางหนึ่งแต่ว่าโดยปกติแล้วนะคุณหมอก็จะไม่ค่อยแนะนำให้ทำหรอกเนื่องจากว่า
อืม อืม
การผ่าตัดในสุนัขพันธุ์หน้าสั้นๆมันก็มีอันตรายแต่ในกรณีบางอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเพดานเพดานอ่อนในปากเพดานปากเนี่ยมันยื่นยาวมากเกินไปจนทำให้ขัดขวางอาจจะมีการผ่าตัดเพื่อแก้ไขลดขนาดของตัวเพดานปาก
ค่ะ อืม อืม อืม
บางทีอาจจะต้องมีการผ่าตัดถ้าเกิดว่ามีการอุดตันหรือมีการขวางของโพรงจมูกก็อาจจะต้องมีการผ่าตัดเพื่อแก้ไขแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพูดถึงการผ่าตัดแล้วหลายๆคนคงไม่ชอบ
ค่ะ อืม อืม
นะครับหมอก็ไม่ค่อยแนะนำให้ทำไม่อยากให้ทำเท่าไหร่เพราะว่าผ่าตัดก็มีความเสี่ยง
ค่ะอืมๆ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการคุมเรื่องน้ำหนักเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยเป็นทางออกที่ที่ดีที่สุดก่อนที่จะแก้ไขไม่ได้แล้วถึงทำการผ่าตัด
อืม อืมใช่ค่ะ
นะ
ก็อย่างที่เราคุยกันมาหลายเทปแล้วนะคะว่า เรื่องของน้ำหนักตัวเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญ บางทีมันนำมาสู่โรคอีกหลาย
ใช่ครับ
ๆ โรค อย่างเช่น เรื่องของการหายใจเองก็เป็นผลเหมือนกันนะคะ จากเรื่องของน้ำหนัก เพราะฉะนั้นอย่างที่อาจารย์บอกว่าถ้าคุมน้ำหนักได้เนี่ยก็จะช่วยบรรเทาลงไปได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าสุด ๆ จริง ๆ อะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะต้องนำไปสู่การผ่าตัด
เนาะใช่
แพรเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาหลังปีใหม่เลยค่ะ วันแรกที่เปิดเรียนแพรเข้าเคส
อ่า ฝึกคลินิกโรงพยาบาลใช่ไหม
ผ่าตัด <chuckles> ผ่าตัดน้องมาทำจมูก
อ๋อ เสริมดั้ง
อันนี้เลย <chuckles> มาขยายรูจมูกค่ะ
อันนี้เสริมดั้งไหม อ่าตรงนี้แหละถึงที่บอกว่า
อืม
คือวิธีการผ่าตัดเนี่ยจริงๆอ่ะเราจะพยายามเลือกเป็นวิธีท้ายๆถ้ามันแก้ไขไม่ได้
อืมค่ะ
การผ่าตัดแก้ไขเรื่องขยายรูโพรงจมูกใหญ่รูจมูกเนี่ยก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งเพื่อทำให้อากาศเนี่ยมันโฟลว์เข้าไปในร่างกายได้ได้สะดวกขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งน่าจะมีการเตรียมตัวได้ต้องต้องมีการเตรียมตัวพร้อมเยอะพอสมควรเลยเป็นสุนัขพันธุ์อะไรครับ
ใช่ๆ ใช่ค่ะ ปักเลยค่ะใช่
ปักเลยใช่ไหมเนี่ยแหละ
ซึ่ง
ปักน้ำปักน้ำโพนะ
ย้อนกลับไปดู <laughs> อ๋อ
<laughs> เห็นเห็นเห็นในโซเชียลเขาชอบเล่นกัน
แป๊บนึง
<laughs> ปักน้ำโพ
<laughs> โอเคค่ะ <chuckles> ก็นะคะ ก็เป็นวิธีการในการรักษาอย่างที่อาจารย์บอกไปมี
ครับ
มี มีได้หลากหลาย ทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าการผ่าตัดเนี่ยเป็นสิ่งที่มันมีความเสี่ยง อย่างเทปที่ผ่านมาเราได้พูดถึงเรื่องการเตรียมตัวก่อนผ่าตัดหรือว่าความเสี่ยงต่างๆกันไปนะคะ
อ่า
เพราะฉะนั้นจริงๆต้องบอกว่าถ้าเลือกได้เนี่ยก็คงไม่มีใครอยากผ่าตัด เราก็เลยจะมาพูดถึงว่าแล้วเราจะป้องกันได้ยังไง
เนอะก็ก็อย่างที่บอกว่าวิธีการการรักษาคือการผ่าตัดแต่ว่าการลดน้ำหนักก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งดังนั้นการที่ป้องกันไม่ให้มันเกิดการดูแลแล้วก็การป้องกันไม่ให้เกิดอาการเหล่านั้นได้เนี่ยอันแรกคือการควบคุมน้ำหนักแหละอย่างที่บอกมันเป็นทั้งการรักษาแล้วก็การป้องกันไปในตัว
อืม ค่ะ อืม
เนอะแล้วก็กรณีที่สุนัขน้ำหนักเกินก็พยายามคุมให้ให้ได้มาตรฐาน
ค่ะ
ยิ่งเพราะว่าอย่างที่บอกว่ายิ่งอ้วนมาก ก็มีผลต่อการขัดขวางการหายใจมาก
อืม อืม อืม
เท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเจ้าของคงจะต้องช่วยกันสังเกตอาการเพราะบางทีเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้เราจะรอให้แบบสุนัขวิ่งออกกำลังแล้วก็เป็นลมไปเลยแล้วถึงจะได้บอกว่าเอานี่ใช่แล้วอันนี้ก็ไม่มันก็มันก็ถึง
อืม อืม อือๆ
step สูงเกินไปแล้วเราอาจต้องสังเกตอาการเรื่องเกี่ยวกับการหายใจของเขาเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ อืม
การเหนื่อยภาวะของการเหนื่อยง่ายการหายใจเสียงดังการนอนกรนหนักๆดังๆอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าเราเริ่มเห็นความผิดปกติรีบปรึกษาคุณหมอแต่เนิ่นๆน่าจะ
อืม อืม อืมๆ ค่ะ
ดีกว่าอาจจะมองคร่าวๆก็ได้นะว่าบางทีมองมองหน้าสุนัขเนี่ยถ้าเกิดรูของช่องว่างในจมูกมันตีบจนกระทั่งว่าแทบจะไม่ไม่ไม่เห็นช่องว่างเลยอย่างเงี้ยอันนั้นก็เป็นอีกอีกปัญหาหนึ่งซึ่ง
อืม ค่ะ อืม
คือ มันเป็นการช่วยตรวจเพื่อ
อืม
เช็คว่ามีความผิดปกติตั้งแต่ ระยะแรกๆเพื่อที่ได้ทำการแก้ไขอาจจะไม่ได้เป็นการผ่าตัดใหญ่หรืออาจจะเป็นการช่วยอะไรเล็กน้อยๆก่อนหน้านั้นเท่านั้นนะครับยิ่งรู้เร็วเท่าไหร่หรือเห็นความผิดปกติเร็วเท่าไหร่เราก็จะสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้ตรงจุดแล้วก็ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ ก็ต้องบอกว่าการตระหนัก ความตระหนักของเจ้าของนะคะสำคัญมาก ๆ ตั้งแต่ที่เราเริ่มที่จะเลือกเลี้ยงสุนัขพันธุ์หน้าสั้นเนี่ย
ใช่ครับ
เราก็ต้องตระหนักก่อนแล้วว่าปัญหาเนี้ยอาจจะเกิดขึ้นได้
มีโอกาสเกิดสูงขึ้น
มีโอกาสสูงมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันดับแรกเลยก็คือต้องตระหนักตั้งแต่ที่เราเลี้ยงสัตว์ชนิด เอ่อสายพันธุ์นี้
ใช่ครับ
มาถึงเรื่องของในระหว่างเลี้ยงก็ต้องคอยดูอาการต่างๆใช่ค่ะ
เอาใจใส่ดูแลเอาใจใส่แล้วก็สังเกตอาการอย่างที่บอกเนาะ
อืม ใช่ค่ะ ก็เชื่อว่าวันนี้นะคะทุกคนก็คงจะได้เห็นภาพนะคะว่าสุนัขตัวนี้นะคะ สุนัขพันธุ์หน้าสั้นแบบนี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องระบบของทางเดินหายใจได้ยังไง เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะพอเข้าใจมากยิ่งขึ้นแล้วค่ะ
ครับยิ่งถ้าเลี้ยงสุนัขแล้วมีโอกาสเกิดได้ทุกอย่างหลายๆโรคโดยเฉพาะสายพันธุ์ที่มีความเสี่ยงเราอาจจะต้องระมัดระวังมากขึ้นดูแลใจใส่มากขึ้นอย่างที่บอกนะครับ
ค่ะ อืม
เลี้ยงสุนัขก็อาจจะต้องพันพันหน้าสั้นแล้วอาจต้องคุมไม่ให้อ้วนเกินไปเพราะบางทีอาจจะมองว่าโอ้ยิ่งอ้วนแล้วน่ารักใช่อ้วนแล้วน่ารักแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคือคือมันก็มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆได้เนาะ
อืม <chuckles> ค่ะ อืม
อ่ะก็ช่วยกันดูแลกันนะเลี้ยงเขาแล้วทำให้เขาอยู่กับเราได้นานที่สุดตามอายุขัยของเขานะครับ
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
เอาละ
ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบรายการของเราลงแล้วนะคะ ในสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
ครับวันนี้ผมอาจารย์โอมและน้องแพรต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ